สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Isuzu นะครับ D-Max นะปีประมาณ 2012 นะครับถึง 2019 นะครับตัวนี้ก็เป็นรถตัวท็อปนะครับปุ่มปรับแอร์ดิจิตอลมี control ที่พวงมาลัยมีกล้องหลังเดิมนะครับตัวนี้แล้วก็ปุ่มเนี่ยเป็น push start ด้วยนะครับ คุณลูกค้านะครับเลือกเป็นจอ Android นะครับของแบรนด์Decarตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้เป็นจอ 2K นะรุ่น OEM นะครับ A2K 9S 9 small นะความคมชัดนะครับ 2,000คูณ1,200นะครับ 2,000คูณ1,200นะครับแรม8 ROM 128 CPU 8 core เวอร์ชัน10 ด้วยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็ตัวท็อปสุดของเขานะครับ คุณลูกค้าก็เลือกติดตั้งกับรถของเขานะตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับ ลงตัวสวยงามมากนะครับ พร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งก็สวยงามมุมองศาชัดเจนนะครับ พร้อมระบบและฟังก์ชันครบนะครับ ตัวนี้มีเสาอากาศ GPS นะครับ มีไมค์บลูทูธมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย control ที่พวงมาลัยเดิมใช้งานได้นะครับ เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโหมด รับสายใช้ได้นะครับ ถือว่าครบมากนะครับ แล้วก็กล้องหลังเดิม กล้องหลังเดิมก็ใช้ได้นะครับ นี่นะมีกล้องหลังเดิมนะครับ มีเส้นบอกระยะให้เรียบร้อยนะครับ ครบเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถจะใช้งาน FM ได้นะครับ FM ก็สามารถจะค้นหาต่างๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ เล่นเพลงนะหรือว่าวิดีโอจากแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB ได้นะครับแฟลชไดรฟ์และ USB เนี่ยเราแปลงนะครับช่องเดิม ของรถเนี่ยให้ใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้นะครับ คือช่อง USB เดิมนะครับ แปลงให้ใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้ แล้วก็ อีก 2 พอร์ตนะครับเอาไว้ในที่เก็บของฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมาให้เรียบร้อยนะ USB มีทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ที่จะเสียบต่อ USB ไฟล์ภาพไฟล์เพลงได้นะครับถ้าหากเราโหลดเพลงมาก็แตะมาที่เพลงนะครับ แล้วก็สามารถ ค้นหาเพลงได้เลยนะครับถ้าหากแตะเป็นวิดีโอมานะครับ ถ้าแตะเป็นวิดีโอมาแล้วก็แตะ ค้นหา media ต่างๆใน USB ได้เลยนะ นี่นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนี่นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายแล้วก็เล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับ ผ่านทางระบบบลูทูธ ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ ตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ hotspot นะครับนี่เราก็เชื่อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานแล้วก็สามารถนะครับที่จะใส่บัญชี Gmail นะเข้าไปใน Play Store เหมือนโทรศัพท์และแท็บเล็ตนะครับที่จะใช้งานแอปต่างๆได้เลยนะครับ เช่นแอป YouTube นะครับ แล้วก็สามารถจะค้นหา media ต่างๆ ทางช่อง YouTube ง่ายๆนะครับ ตัวนี้การประมวลผลเนี่ยรวดเร็วทันใจมากนะครับแรม8 ROM 128 นะครับ ดูการประมวลผลของเขานะ ไหลปื๊ดเลยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ดูการประมวลผลของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะตัวนี้ นี่ นะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะ นี่นะครับ เล่นไวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานแอป นำทางนะครับเป็น Google Map นะครับ เราสามารถจะค้นหาเส้นทางต่างๆ ได้รวดเร็วทันใจ นะเดี๋ยวลองดูนะครับ จะไป นครนายกนะครับ แรม8รอม128นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับที่จะค้นหา นะครับมีเดียต่างๆได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ นำทางนะครับได้แม่นยำมากแล้วก็สามารถจะซูมหรือว่าขยายได้นะครับตามนิ้วเลยนะครับตัวนี้ ง่ายมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนะครับแบ่ง2หน้าจอได้นะครับแตะ รูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับแล้วก็แบ่ง2หน้าจอ แบบนี้ นะครับ ใช้ YouTube ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็แตะใช้นำทางฝั่งหนึ่ง นี่นะครับแล้วก็สามารถใช้ YouTube ฝั่งหนึ่งนำทางฝั่งหนึ่งในเวลาเดียวกันได้นะครับง่ายมากนะครับปัดก็เลยแอปเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานแอป ทีวีออนไลน์นะครับทีวีออนไลน์แล้วก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้ ทีวีออนไลน์แบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็สามารถจะค้นหานะครับช่องต่างๆเป็นทีวีดิจิตอลนะครับ ประมวลผลเนี่ยรวดเร็วมากนะครับ นี่นะสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงนะครับรวดเร็วทันใจ นะครับ โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็จอ Android นะครับของแบรนด์Decarนะครับสามารถที่จะอัปเดตระบบออนไลน์ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อจอเพดานนะครับแล้วก็แยกการแสดงผลเนี่ย ได้ถึง 6 แอปนะครับที่จะแยกการแสดงผลด้านหลังนะครับโชว์ YouTube ด้านหน้าโชว์ GPS นะครับหรือว่าด้านหลังโชว์ Netflix ด้านหน้าโชว์ GPS นะครับหรือว่าใช้งานแอปอื่นก็ได้นะครับง่ายมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับที่ยอดเยี่ยมนะครับที่ใช้ชิปญี่ปุ่นนะครับแล้วก็การ์ดจอคุณภาพสูงนะครับเป็นจอ 2K นะครับแล้วก็ Equalizer มากถึง 16 band นะครับแล้วก็มีระบบ DSP ด้วยนะครับท่านที่สนใจนะครับจอ Android คุณภาพ top นะครับเกรดพรีเมียมของแบรนด์Decarก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ